เดี๋ยวก็สวัสดีครับยินดีกับต้อนรับกันที่เคยครับอยู่กับผมกันเคยกับ Minecraft หลายวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วก็ พี อี ที่สองกันแล้วนะครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราก็จะไปลุยต่อเลยครับมาเริ่มกันเอาละอันดับแรกเราก็เมื่อกี้เราไปลงเหมืองกันใช่ไหมอ้าวเราลืมไปออเหล็กพอดีมันค่ำก่อนมืดก่อนนั่นเองครับคุณผู้ชม อ่า ไปแบบนี้แหละไม่มีอะไรมากก็ลุยเลย เอาละมาต่อกันเลยแล้วก็อ่ะลงไปทางนี้นะ ก็มีไก่อ่ะผมไม่รู้เออไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไก่เนี่ยสามารถที่จะอ่า <laughs> คุณผู้ชม นี่น้องไก่ เราจะผสมสมผสมผสมได้ป่ะทำฟาร์มฟาร์มลงเหมือนกันก็เอ๊ะดูไอ้ต้นข้าวเกิดอ๋อทำไมมันดีดออกอ่ะต้นข้าวอ่ะเออว่ะ เวอร์ชั่นมันยังไงเนี่ยเห็นไหมต้นข้าวมันดีดออกครับคุณผู้ชม โอ้โหสร้างยากเหมือนกันนะแต่ว่าน้ำชุ่มครับน้ำชุ่มฉ่ำมาถึงข้างเหมือนมันมาถึงบล็อกนี้ แสดงว่าบล็อก อ่ะโอ้ยซอมบี้ตายอยู่ตรงนี้โอเค อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรา save พิกัดของนี่ที่เราจะปลูกบ้านนะครับเอแต่เราทำไมเราไม่หาไอ้ วิลเลจไม่เออ villager อะไรหรือว่า เอ็น พี ซี นะครับคุณผู้ชมนี่เรากดอะไรนะกด เอฟ สาม ใช่ไหมนี่ นะครับแล้วก็ ที่ตามนี้เลยเอาละพร้อมแล้ว อืมน่าจะพอแล้วมั้งจะได้เวลาหาทางกลับบ้านหรือว่าลงบ้านก็นี่แหละคือบ้านของเรานะครับตรงนี้มีน้ำยังไม่สำรวจเอาแล้วแล้วเหมืองเราไปทางไหนเนี่ยเอาลงทางเป็นเหมืองครับคุณผู้ชม <laughs> ผมลงทางเป็นเหมืองละ เออ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว อีเจ้าแกะเจ้าแกะ โอ้หมูอุดมสมเอ้ยหมูอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยได้ทั้งวันครับได้ทั้งวันอืม เอาล่ะเดี๋ยวเราไป ขุดให้หมด ค่อยๆเรียนรู้ระบบไปครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าผมมือใหม่นะเออเข้าใจกันบ้างสิ อ่านะ เก็บไปหมดเลยนะครับ จำได้ว่า อ้าว โอ้ยเดี๋ยวต่อหินต่อหินแถวนี้ไปทำอันนี้ด้วย อ่า ไอทางนี้เรายังไม่สำรวจเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา เขาเรียกว่าอะไร ทำหินด้วยครับคุณผู้ชม ยูท็อตวางตรงนี้ อีกเอ็กหินต้องมาแล้วแหละนี่ นั่นแหละ ได้มาแล้วว้าวอัปเกรด achievement ผ่าน อัปเกรดขอเข้าไปดูก่อน อ๋ออ๋อนี่ไงครับ เออมันขึ้นมาตรงนี้เลยแต่ถ้าเราทำทำดาบอะทำดาบมันขึ้นไหม หรือว่าเอาเกตหรือว่ามันค่อยๆโผล่มาให้ไม่แน่ใจอะเมื่อกี้มันมันมีอยู่แล้วมั้งเอาลองลองลองดาบเลยแล้วกัน ปึกมาครับผมดาบไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ไม่ได้ก็ได้ตามนี้แหละตามที่บอก ก็คือเราได้เนี่ย Monster Hunter มาแล้วก็ทำลีก ไอ้ที่มันกระพริบมาครับเส้นทางที่เป็นกระพริบก็คือเรายังไม่ได้ทำเตาเผาก็ตอนนี้เราอยู่กันที่วันที่สี่กันแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งทำไมภาพมันตัดงี้นั่นหรอเพราะว่า <laughs> ผมเองแหละครับคุณผู้ชมลืมอัดครับใช่ครับผมลืมอัดลืมอัดวันที่สามอ่ะตอนที่เข้ามานอนนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันแล้วเราจะเออถ้าผมถามจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เราเราจะรู้วันเวลาได้ไงวะเราจะรู้ได้ไงว่ามันมืดไม่มืด มีมอดเกิดเหรอใช่ปะ อ๋อ พี่ยังไม่ได้กินหมูเลยอ่ะ ขยงขยงแตงแตงแตงมา มันยังไม่ระเบิด มันยังไม่ระเบิด นอนเปลืองลงไปเลยนะโอ้พาวเดอร์สองเกิน โอ้ย ดีนะที่ผม ทำทางหนีไว้ได้โอ้โห เกือบแล้วเกือบตัวแตกแล้ว เอาเหล็กออกมา เอาไข่ต้มไข่ต้มเออไม่ใช่มันต้องเอาออกทางนี้สิ เออโอ้เหล็กเยอะเลยนี่ไข่ต้มทำไข่ต้มไม่ได้เหรออะไรวะอ๋อเอาอาหารก่อนครับคุณผู้ชมแล้วฝนตกอย่างนี้เราจะไปไหนมันโดดขึ้นมาไงวะอะ อ๋ออ๋อนี่ไงเราทำทางขึ้นไปอย่างนี้ ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมอ๋อลืมไปว่าไอเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้มันกว้างขึ้นครับคุณผู้ชม ก็เรามีเหล็กแล้วอ่ะ ผมขออนุญาตทำโอ้ยหิวหิวข้าวหิวข้าวทำอะไรอ่ะเขาเรียกไอ้นั่นนะ เออเออนี่เอาข้าวมากินก่อนนะ กินข้าวก่อนนะจะได้มีแรงพูดคุยนะครับคุณผู้ชม เย่ เรียบร้อย อ๋อใช่แล้วเราจะคราฟของแล้วทำไมเราไม่มีไม้เลยวะเนี่ยไม้มันต้องใช้ขวานเราต้องไปคราฟเอาขวานก็ไม่มีอีกเฮ้ยทำไมไม่มีอะไรเลยวะเนี่ย <laughs> เอาละ ถึงสภาพอากาศจะอย่างนี้ เอามาชิ้นเดียวก่อนนะนั่นแหละโต๊ะ craft อยู่นี่โอเวลเอาปลูกเดี๋ยวเราเพาะปลูกได้เอาอะไรของผมวะเนี่ย ก็ต้องมาต่อยกันอีกรอบนึงเออ เอา stick มาครับคุณผู้ชมแล้ว stick อะไรต้องวางโต๊ะไม้วะ ทำอะไรทำขวานเฮกเฮกเฮกแบบนี้ครับคุณผู้ชมเราก็ได้ขวานมาแล้วเอาขวานเอาอะไรมาอีกอะอ่าโอเคยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นไงแต่ที่นี่ผมเอ้ยเริ่มเข้าวันที่สามมาครับคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าผมเล่นได้นานขึ้นนะ มันน่าจะย่อยสลายแล้วมั้งโอเคจากนั้นก็ อ๋อเราลืมจอบอ๋อนี่ไงจอบมี โอนะครับจอบอืม หรือจ้องนั่นเอง ไม่ใช่แล้วคุณละกัน ตัดขนแกะเอาขนแกะไปทำอะไรวะเอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะโอ๊ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยลงเหมืองกันต่อนะ เออแล้วเราต้องหาวิลเลจเจอร์ไหมนี่ภาคภาคแรก <laughs> หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์นี่เราต้องหานี่วะวิลเลจเจอร์ไหมหมายความว่า อ่าเอามาเยอะเอามาเยอะ ทำ stick เยอะทำ stick เยอะเออทำเยอะเลยทำเยอะเลยอ่ะสิบวางหารห้าอ๋อทำไมวางอย่างนั้นอืมสามสิบอ่าพอไหมทำเยอะเลยแล้วก็คบเพลิงด้วยเนาะคบเพลิงคบเพลิงเอ้ยเมื่อกี้มันหายไปเท่าไหร่ล่ะลืมไปโอ้โหมันใช้เท่าไหร่ไม่รู้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยว อันนี้มันจะหายไปเท่าไหร่อ่ะถ้าใส่ไปหนึ่งได้เท่าไหร่ได้สี่หนึ่งชิ้นต่อสี่โอ้โหเย่ได้อยู่แต่ว่าไม่เอาพอแล้วพอแล้วอ๋อ นี่ไงย่อยสลายมาแล้วได้ได้ต้นไม้มาไว้ปลูกอะ skeleton บ้าเอ้ยไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย หมายถึงว่าไม่ใช่เรื่องเล่นครับคุณผู้ชมอืม มันมืดไง อ๋อ ยังอยู่ยังอยู่มันยังอยู่ ทำไว้อะ ต่อจากนี้มันก็ไม่เกิดแล้ว ไม่ใช่อยู่ดี creeper โดดดิ้งดิ้งดิ้งดังดองมาโอ้โหอะไรวะ เกือบไปอ่ะมันไปไหนแล้วหายไปแล้วเหรอไม่โอ้ยไม่ไหม้เว้ย มันมีที่หลบฝนด้วยอ่ะ skeleton มีที่หลบฝนไม่ตายเลย skeleton นายนี่มัน อืมยิงมาละ ก็มันดิเอ้าก็โอ้กำลังว่าจะไปก็มาดิครับมันมามันมามันมาอุ้ยโดนได้ไงวะโกงกว่าเออ โอ้โห โอ้โห ข้ามแล้วนี่วะ โอ้โห สุดโกงสุดโกงอ่ะขออนุญาตนอนก่อนครับคุณผู้ชม monster อุ้ย มืดแล้วก็จริงแต่ว่า skeleton อยู่อ่าโหลดแล้วหัวใจโหลดแล้วจ้ะ มา เออ อ่ะนอนโอ้ยโต๊ะคาบอยู่ตรงนั้น เอาข้ามแล้วครับคุณผู้ชม ข้ามคืนเดือน ปึ๊บโอ้โหล่า skeleton กับงูย อะไรกันวะเนี่ย มาครับคุณผู้ชมก็เข้าสู่วันที่เท่าไหร่ละวันที่ห้านะครับคุณผู้ชม อืม เอาละวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับคุณผู้ชม มีอะไรอยู่ข้างล่างอีกไหม พวกนี้ แมลงมุม อะไรวะนะอ๋อ เอาหน่อยไหม ไปครับผู้ชมอย่ากลัว นางจะไปไหน เอ้ยเอาเอาเอาไม่โดนไม่โดน เอ้ยอ๋อก็คือตอนกลางวันจะไม่ทำลายครับนี่แต่ไม่ต้องห่วงเราจัดการเรียบร้อย <laughs> เอาละแล้วก็ แล้วเมื่อไหร่เราจะไปหาหมู่บ้านเนี่ย จะเสียเวลาที่อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้เสียเวลาเราเออกำลังว่าจะมาคราฟ คราฟถังน้ำ นี่ไม่ใช่ถังน้ำที่ต้องการ ไม่ใช่วะยังไงของมันวะ เอาละถังน้ำถังน้ำอืม แบบนี้เหรออันนี้มันหมวกเนี่ย มันมันมันใช้เหล็กนี่แหละแต่มันไม่รู้มันใช้เท่าไหร่ครับคุณผู้ชม เอ้าอะไรเนี่ย ประตูเหล็กโอ้โห iron door มีประตูเหล็กด้วยเอ้า อะไรอะไรเนี่ย <laughs> รถ เอ้า กรงเหล็กอันนี้อะไรอ่ะไมคาสรถแร่เหรอรถเหมืองเอ้า ต้องทำไงอ่ะ ไปเป็นรูปตัวยูอย่างนี้หรือเปล่าผมนี่ไม่ใช่ อะไรวะเอ้ยแบบนี้หรือเปล่าเออสามอันใช้แค่สามอันนี่หว่าโอ้โห เออเอามาน้ำ bucket นี่ได้มาแล้วถังนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ หมดแล้วเนี่ยใช่ไหม แต่โพใช้ไม่หมดเลยครับคุณผู้ชมเราก็ จะมาทำตรง ทำการเกษตรกันก่อนครับคุณผู้ชม เราไม่อยากล่าเนื้อมากเอาไว้ใกล้ตรงนี้แหละแล้วทำไมต้องทำแปลงเกษตรตรงนี้ด้วยวะ เออเพราะมันมีน้ำใช่ไหม แปลงเกษตรควรจะอยู่ที่สูงเลยไหม อยู่ตรงนี้แหละพอดีเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากวาดเก็บกวาดอะไรมากครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราไปยกระดับน้ำมันมาแค่นั้นแหละ จากบล็อกเราต้องเรียนรู้จากบล็อกนะฮะอ่า สูง ข้าง ข้างนี้น้ำคลาสสิกเวลานี้มันจะลงไปกลายเป็นน้ำลง เอาละ เอาอะไรตีอ่ะ เอาโฮ อืมเอไป โฮ สี่บล็อกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่นะครับคุณผู้ชม ความเข้มข้นของน้ำ หนึ่งสองสามสี่ภาคนี้ทำไมมันแบบนี้ฮะคุณผู้ชม ถ้าทำแบบนี้มันก็เติบเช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 ิบ ผมว่าแปลงเกษตรอย่างเงี้ยมัน เอาเถอะ สูตรในการปลูก ผมว่าไปหาที่มันแบบเยอะๆเออข้างล่างแบบนี้เออ ไปหามาปลูกครับคุณผู้ชม เอาละแต่ก็สิบหกแล้ว ก็น่าจะพอสำหรับการเพาะปลูกแล้วครับคุณผู้ชมสิบหก สิบเจ็ด เอออ่ะไหนๆก็ทำมาแล้วนี่ครับไหนๆก็ต้องทำอยู่ดีแหละ อ่ะ เอาเอากดผิดแล้วสิ <laughs> โอ้ยได้มาเท่าไหร่โอ้ได้มาสามเลยเหรอ มันปลูกอย่างนี้ใช่ไหม มันมีวิธีมันมีสูตรอยู่นะ เนี่ยผมต้องไปรอบนอกรอบมาครับคุณผู้ชม ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ หนึ่งสองสามสี่ปั๊บเข้าไปอย่างนี้ครับคุณผู้ชมก็ อ่ะมีอะไรอีกไหม อ๋อมีเรามีเนื้อหมูประทังชีวิตนะครับแล้วก็มีต้นไอ้นี่ต้นหนึ่งเออก็ประมาณนี้เนาะอืมกำลังจะตกดิน ผมว่าผมคงไม่ล่าบอสหรอกนะครับคุณผู้ชมก็จะมีเรื่องของไข่ต้มเอาไปทำอะไรได้บ้าง ครับอะไรได้บ้างอ่ะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาเข้านอนกันก่อน ก็ ภารกิจของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะรวมบล็อกนะครับนี่สมมุติว่าผมจะลองบล็อกบล็อกบล็อกต้องได้เป็นหกสิบสี่บล็อกนะครับคุณผู้ชมก็จะสะสมบล็อกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ด้วยนะครับก็ยังไงก็วันนี้ขอตัวลานอนแล้วครับคุณผู้ชมอย่าลืมถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามก็ขอรบกวนช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับนอนก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันที่หกครับ